เกิดอุบัติเหตุสยอง หลังสองหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ขับรถยนต์เก๋งมุดเข้าใต้ท้ายรถยนต์บรรทุกหกล้อหมายเลขทะเบียนพ้อง สลับที่ ตรงกัน ทุกตัว บนทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด กรุงเทพ พัทยา กมที่ สี่สิบห้า ด้านฝั่งขาเข้า ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ขณะแฟนสาวเผย โทรตามให้กลับจากพัทยา เชื่อง่วงนอนหลับในก่อนเกิดเหตุ หลังพบพุ่งชนรุนแรง มุดเข้าไปจนถึงภายในซุ้มล้อหลังที่มีส่วนบรรทุกยื่นยาวออกมาหลายเมตร ทำตัวรถฉีกขาดกระจุย ชิ้นส่วนติดคาตามไปกับรถบรรทุกด้วย เมื่อเวลา สามนาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกณัฐพล ฤทธิรงค์ รองสารวัตรเวรสอบสวน สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง กองกำกับการ แปด บกทล จุดพักรถเขาดิน ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ มีรถยนต์เก๋งพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบ บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด กรุงเทพ พัทยาบริเวณหลักกมที่ สี่สิบห้า ด้านฝั่งขาเข้ากรุงเทพ พื้นที่หมู่ ห้า ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย จึงเดินทางไปสอบสวน ยังในที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนของตัวรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ของหกแปดสี่หนึ่ง กรุงเทพ ตัวรถฉีกขาดกระจุย ไปตามรายทางระยะประมาณ สี่สิบ เมตร โดยมีกันชนหน้า เศษฝากระโปรงคานแผงหม้อน้ำรถยนต์เก๋ง พร้อมกับคอกเหล็กลายขาวแดงกันชนท้ายของรถบรรทุก กองติดอยู่กับขอบแท่งแบรีเออร์ ริมทางด้านขวาสุด จากทั้งหมด ห้า ช่องจราจร ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบตัวรถยนต์เก๋งสภาพด้านหน้ายุบ กระจกแตก หลังคาฉีกขาดหยุดนิ่งอยู่บนช่องทางด้านขวาสุด มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้า เป็นชายจำนวน หนึ่งราย นั่งอยู่บนเบาะด้านฝั่งคนขับทราบชื่อคือนายวุฒิชัยมริดอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ และมีร่างของชายอีกหนึ่งราย นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนด้านข้างซ้ายของตัวรถสภาพมีบาดแผลฉกรรจ์ฉีกขาดที่ใบหน้า ทราบชื่อต่อมาคือนายสารัตน์ทองยาอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวตำบลบางพลีน้อย เช่นเดียวกัน ห่างออกไปบนถนนอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรพบรถยนต์บรรทุกหกล้อยี่ห้อนิสสันแบบตู้ทึบคันสีขาว ทะเบียน เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดสี่ พระนครศรีอยุธยา มีนายอภิชาติทองวัฒนาว อายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวจังหวัดชลบุรีเป็นคนขับ จอดติดเครื่องยนต์เปิดไฟกระพริบฉุกเฉินอยู่บนช่องทางด้านซ้ายสุด สภาพมีชิ้นส่วนของตัวรถยนต์เก๋งติดมาด้วย อยู่บริเวณเหนือซุ้มล้อหลังด้านขวา สอบถามนางสาววรัญญาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแฟนสาวของนายวุฒิชัยคนขับรถยนต์เก๋งทราบว่า ทั้งสองคนได้พากันเดินทางไปยังพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อไปหาแฟนสาวของนายสารัตน์ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตนเองโทรศัพท์ไปบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้ว แต่แฟนหนุ่มบอกง่วงนอนมาก แต่ก็ยังพากันขับรถกลับมา จนมาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น ด้านร้อยตำรวจเอกณัฐพลกล่าวว่าเบื้องต้นเป็นการพุ่งชนท้ายกัน ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งราย ถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาลแล้ว และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย เหตุเกิดที่บริเวณหลักกมที่ สี่สิบห้า พอดี ขณะเดียวกันระหว่างที่ร้อยตำรวจโทกฤษณบุษวัสดิ์ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนกำลังเดินถ่ายภาพ เก็บพยานแวดล้อม ในบริเวณที่เกิดเหตุ ได้รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมา หลังจากพบว่าแผ่นป้ายทะเบียนของรถยนต์เก๋งมีตัวเลขสี่ตัวท้าย ที่ตรงกันกับแผ่นป้ายทะเบียนของรถยนต์บรรทุกหกล้อคู่กรณี ทั้งสี่ตัว แต่สลับที่กัน พร้อมกับร้องบอกกับผู้สื่อข่าวและชาวบ้าน รวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมายังในที่เกิดเหตุจำนวนมาก เพื่อให้ดูจนทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นถึงกับตกตะลึงไปตามๆกัน
ได้ถ่ายไปดูแล้วดู
พี่
อืม
หกหนึ่งแปด ดูดิ ทะเบียนเดียวกันเลย
ทะเบียน อืม
โอ้โห
อันนี้อันนี้
หกหนึ่งแปดสี่นี่นี่ก็หนึ่งนี่ มองไม่เห็น
อ่านี่ หนึ่งหกหนึ่งแปดสี่
โอ้ทะเบียนเดียวกันเลยอ่ะ
ทะเบียนเดียวกับอันไหน
รถบรรทุกอ่ะ
โอเคโอเค
หนึ่งหกหนึ่งแปดสี่
ไหนหนูขอทะเบียนรถคันนี้หน่อย
อันนี้
ทะเบียนเดียวกันเลยเหรอ
ทะเบียนเดียวกันเลย มีทุกตัวเลย
อ่าเต้
ดูดิหกหนึ่งแปดสี่ เนี่ยหกแปดสี่หนึ่ง ไง
อ๋อครับอ่ามีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตยังไงบ้าง
อันนี้ผู้โดยสาร
อ๋ออันนี้เป็นผู้โดยสารเสียชีวิตนะครับ อันนี้กมเท่าไหร่ครับผู้กองครับ
สี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบวกเท่าไหร่
สี่ห้าถ้วนเลยนะ
ทั่วเลยอ่ะอ๋อกมสี่ห้า